นี่หน้าแรกนี่อะไรคะ A A อะไรคะ
ต่อไป
A ant ม
A N มด B บุนโน B บุนโน
โอเค
T
ต่อไป C อะไรคะ นี่
ดา
นี่ไง C cat แม
C C เกตแม
หน้านี้ค่ะ
D D เรื่องหมา
โอเค
อันเนี้ยอันเนี้ย
นี่ต่อไป
E E E ไข่ปาโบ
F flower ต่อไป
เอ
นี่ตัวอะไรคะ
D แปะ
G goat แพะ
D ต้นแผล D เข้าบ้าน
H house บ้าน
เข้าบ้าน
ต่อไป เดี๋ยวเปิดก่อน
ต่อไป
เปิดก่อนนะคะ
ไปดูนะคะ
นี่ค่ะ
ไอศครี
โอ้เก่งมากค่ะ
ม
นี่ค่ะ
เจนดีม
J เจลลี่
เจนดีม
เย่
ต้นมะพร้าว
อ๋อ แล้วมะพร้าว ใช่เลย
คิง
King K King
พาบนาทีดี
พระราชินี โอเค นี่
บนาทีดี
ตัวนี้ล่ะคะ
บนาทีดี
L ใช่ไหม
เอลย้ายอ่อน
Lion แปลว่าอะไร
ห่วย
แปลว่าสิงโต
ห่วย
ไม่เอา ไม่เอา ไม่ห้วยนะคะ ไม่ห้วยนะ
ห่วย
ต่อไปค่ะ หน้านี้ค่ะ
วุด
นี่ หน้านี้ค่ะ
แมน
M เหรอคะ M man เด็กผู้ชาย
ผู้ชา ย
นี่เหรอคะ
หมดพยาบาลช่วยดับพาช่วยคุณหมอฉีดยาช่วยเอายามาฉีด
เนอะ อืม ใช
ช่วย่ใช้บ่วงช่วย
อ๋อ
มาฉีดยาดี
อ๋อ
เด็กคนไข้ไม่ดีสบาย
โอเคค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ
คนไข้ไม่สบา
ต่อไปค่ะ
ย ดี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 
ต่อไปค่ะ ตัวนี้แล้วค่ะ นี่อะไรคะ
โอค่ะ
โออะไรคะ
โอ บ๊อก
อ๊อก อ๊อก วัวตัวผู้
ปะปูปู
ต่อไปค่ะ
ขาด
เออ ขาดเลย
แล้ว
แล้วค่ะ แล้วตัวนี้ตัวอะไรคะ ตอบก่อนเร็วเร็วเร็วจะจบแล้วค่ะ เร็วเร็วจะจบแล้วเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวได้รางวัลนะ เดี๋ยวได้รางวัลนี่อะไรคะ นี่ตัวอะไรคะ
พี่ หมู
โอเค มันร้องไง หมูร้องไง
อุดอุด
อันนี้อะคะ นี่ตัวอะไรคะ คิว คิวใช่ไหม ไม่รู้หรอ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้รู้ไหม รู้ ตัวอะไรคะ นี่นี่นี่ ตัวอะไร พูดเร็ว เร็ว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 เดี๋ยวไปเอารางวัลเร็ว เดี๋ยวหยิบรางวัลให้นะคะ นี่ค่ะ
ตาตา
กระต่ายค่ะเนี่ยตัวอะไรคะกระต่าย
อา ลาบี
Rabbit โอเค
ตาบี
Rabbit อันนี้ล่ะคะรู้ไหม
โม
งูภาษาอังกฤษนี่ตัวอะไรคะ
ตัวนี้
Snake อันนี้ตัวอะไร
เอ
S snake
เอตัวนี้ ไทเกอร์
Tiger อันนี้ตัวอะไร T
ไปสบาย
ตัว T
ที
จะจบแล้วจะจบแล้วค่ะนี่ค่ะ ตัวอะไรคะนี่ค่ะ U U อะไรคะ U Umbrella แปลว่าอะไร
อันนี้
แปลว่าร่ม
แปลว่าร่ม
ต่อไปค่ะ
วีดูดูดอ
รถตู้เหรอรถตู้วีแวนใช่ไหม
ดูวีเวนดอ
อันนี้ล่ะคะ
ปะบาดอ
ปลาวาฬนี่ตัวอะไร
ปาวา
ตัวอะไรตัวอะไร
เหมือนบีบีมือเนาะ
อันนี้ชื่อตัวอะไร ดับอะไร
บีบีมือเนาะ
Double อะไร
อ่านว่าดู
W ใกล้จบแล้วอันนี้อะไรคะ
โดชิธรรมา
X ใช่ไหม X Christmas โอเค
เหมือนป้าป้าเลยเนาะ
เหมือนว่าฟ้าเลยเนาะหมดยังนะใกล้แล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
บายโยโย่
โอ้เก่งมากค่ะตัวนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวอะไร Z อะไร Z อะไร
ชีมาม่า
Zebra แปลว่าอะไรคะ
ชีว่าบ่า
ม้าลาย
ไม่ลา